วัวงามแบบบ้านๆ เปิดราคาทุกโตครับ ตั้งแต่หลักหมื่นไปถึงหลักแสนครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องแบบบ้านๆ ให้แหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
หวัดดี หวัดดี
ครับ พี่หยังเนาะครับ
พี่โต
พี่โตครับ บ้านดอนชีเนาะครับเนาะ
แม่น
ว่าพี่โตสิเปิดงัว ขายงัวตัวไหนเนาะครับ ที่คู่ใดสิเปิดครับ แม่
ยาวนะ
ไอ้คือตัวนี้บ่ครับ
แม่น
ตัวนี้มีลูกแล้วบ่ครับตัวนี้ครับ
มันได้ลูกสองตัวแล้ว ลูกเถิกมันก็สม
ได้ลูกสองตัวแล้ว ตัวที่สามในท้องบ่ครับ
แม่น
ผสมดนแล้วบ่ครับตัวนี้ครับ
วันที่ 8
บางวันที่ 8 พฤษภาคมบ่ครับ ตัวนี้คือลูกที่สามในท้องเนาะ ครับ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ เปิด 90,000 ครับพี่น้อง ผสมแล้วครับกับ KF31 แต่ว่าบ่ได้ตรวจท้องครับ เพราะว่าเพิ่งผสมบางวันที่ 8 พฤษภาครับ โอ้ สูงเท่าไหร่ครับนี่
160 บวก
โอ้ย ตัวนี้ครับ 160 บวกครับ เพิ่น
ไปไล่ลูกเพิ่นมา
เพิ่นเปิดราคาไว้ 90,000 ครับตัวนี้ครับ 160 บวก มีคนให้อยู่ 90,000
แม่น
แต่ว่าบ่ได้จะขาย แต่ว่าตอนนี้จะขายแล้ว ขายแล้วครับ ตอนนี้ 90,000 เพิ่นว่าผมมาถ่ายเพิ่นสิขาย 90,000 ครับ <laughs> นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นเปิดราคาไว้ 90,000 ครับ ลูกที่สามในท้องครับ ผสมเรียบร้อยครับ กับ KF31 แต่ว่าเพิ่งผสมหว่างต้นเดือนพฤษภาครับ บ่ทันได้รับรอง เดี๋ยวจังติดตัวเทื่อนึงครับ ฮู้ครับ ฮู้ครับ ตัวนี้
โอ้ ลอดท้องก็ได้ บ่เตะบ่ถีบ
ฮู้ลอดท้องบ่เตะบ่ถีบ มีตำหนิบ่ครับ
บ่มีเลย ตำหนิ
อันไหนบ่ครับ
บ่มีตำหนิหยัง
โอ้ ตัวนี้ยังพูดไม่ได้ครับ จับหาง ฮู้เฉยๆ ครับ มีอีกตัวหนึ่งครับ ที่เพิ่นจะเปิดราคากันครับ ไอ้ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
60,000
60,000 ครับ พร้อมกับลูกตัวน้อยนะครับเนาะ เปิด 60,000
แม่น
ครับ เปิด 60,000 แถมลูกตัวน้อย เกิดได้เดือนกว่าครับ นี่ครับ ลูกมันครับ คู่นี้ 60,000 ครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง ว่ามักหรือบ่มัก งัวอยู่นี่ KF เบิดครับ นี่ครับ ลูกมันครับ ตัวนี้แม่มันครับ นี่แหละครับ คู่นี้ครับ เพิ่นขาย 60,000 ครับ
ลูกมันเพิ่นติ
ครับ นี่ครับ คู่นี้ขาย 60,000 ครับ แม่ลูก คู่นี้แม่สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
150
150 บวกครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ 150 บวก ตัวนี้ขาย 60,000
12
ครับ นี่ครับ คู่นี้ขายครับ คู่นี้คู่ที่สามครับ เพิ่นขาย 50,000 นะครับเนาะ คู่นี้เนาะ
แม่น
ครับ มาเลือกเบิ่งครับ ผู้ใดมักราคาประมาณใด มีราคา 90,000 60,000 50,000 ครับ ตัวนี้ 50,000 ลูก KF กันบ่ครับตัวนี้
ลูก KF คือกัน
โอ้ ลูกก็งาม
พริกแดงเลย
ครับ อุ้ย ลูกนี่งามกว่าแม่หลายเนาะ ลูกเถิกครับ
ลูกแรก
ลูกแรกครับ ไอ้ท้องอีกแล้วบ่ครับตัวนี้ ผสมอีกแล้วบ่ครับ ยัง
ก็ได้ 2 เดือน
อ๋อ นี่ครับ เขาก็ได้ 2 เดือนครับ
4 ตัวแล้ว
ครับ เพิ่นก็สิมีแถมมาอีกครับ สองตัวนี่ครับ ตัวนี้กับตัวนี้แม่สาวเบิดครับ เพิ่นสิขายคู่นี้ 120,000 ครับ 120,000 ครับ สองตัว เอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้อยู่ครับ งาม นี่ครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ บ่ได้สนเข้าจักตัวเนาะ ครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งครับ กับตัวนี้ ก็จะขายคู่นี้ 120,000 ครับ ฮู้สุโตครับผม แบบยืนนิ่งเลยครับ คำว่าถ่ายรูปนี่ ในภาพบางทีมันอาจบ่งามปานใดครับ แต่ว่ามาเบิ่งของจริงนี่งามกว่าภาพหลายครับ ของจริงบ่ต้องห่วง ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจ มีโอกาสก็จั่งติดต่อกับเพิ่นมาลองเบิ่งได้ครับ สิมักราคาแบบใด ประมาณใดก็จั่งมาคุยกับพี่เพิ่นเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะฝากเบอร์โทรไว้ครับ นี่ครับ มี
เป็นผู้เด้อ รอดที่ท้องก็ได้อันนี้
เอาครับ เบิ่งไว้เพื่อเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ เพื่อพี่น้องผู้ใดสนใจ อยากได้งัวงามๆ ถ้าสนใจถามเพิ่นเพิ่มเติมได้ครับ กับพี่โตเพิ่นครับ เดี๋ยวพิมพ์เบอร์โทรไว้ครับผม ครับพี่โตขอเบอร์โทรหน่อยครับผม
080
080
437
437
9369
9369 ครับ พี่โตเนาะครับเนาะ เอาครับ ขอบคุณหลายครับพี่โตครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับผม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย สำหรับคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งงัวงามของพี่โต่แบบบ้านๆครับ เลี้ยงอยู่ท่งไฮ่ท่งนาแบบธรรมชาติ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยูทูบแบบบ้านๆครับ ขอบคุณครับ